หลังจากที่อเมริกาได้ประกาศภาษีนำเข้าสินค้าประเทศอเมริกา ที่เดิมตั้งไว้ที่ 36% วันนี้เนี่ยก็ประกาศเป็น 19% เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดิมทีที่เราโดนเนี่ยก็ค่อนข้างสูงกว่าประเทศอื่น แต่ด้วยความร่วมมือของทุกส่วนนะครับ ทั้งรัฐบาลและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยพยายามให้ข้อมูลแล้วก็ร่วมกันผลักดันจนกระทั่งได้ลด ภาษีเหลือ 19% เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของรัฐบาลภายใต้การนำของท่านพิชัยนะครับ แล้วก็ภาคเอกชนซึ่งหอการค้าเราก็ร่วมผลักดันมาโดยตลอดครับ ถ้าดูภาพรวมคร่าวๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกันกับประเทศที่เป็นฐานหรือว่าเป็นคู่แข่งการส่งออกไปอเมริกา เช่น เวียดนามหรืออินโดนีเซีย หรือแม้กระทั่งมาเลเซีย ซึ่งอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็มีเป้าหมายในการส่งออกไปอเมริกาเดิมทีเนี่ยเราคิดว่าเราจะเสียเปรียบ แต่ณวันนี้เนี่ยทุกคนก็อยู่บนฐานภาษีเดียวกัน เพราะฉะนั้นการแข่งขันจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เราต้องมาปรับปรุงในเรื่องของประสิทธิภาพในการผลิต หรือว่าการเพิ่มการต่อยอดทำสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น รวมถึงการนำเข้าวัตถุดิบที่ ราคาถูกเพื่อที่จะทำให้ต้นทุนการผลิตภายในประเทศเนี่ยสามารถแข่งขันได้ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทางภาคเอกชนก็มองว่า แม้จะเป็นวิกฤตหนึ่ง แต่ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ปรับปรุงทั้งตัวเราเอง แล้วก็ทั้งกระบวนการแข่งขันตลอดเส้นทางโลจิสติกส์ทั้งหมดครับ กรอบใหญ่คงจะนิ่งแล้วนะครับ อยู่ที่ 19% รายละเอียดก็คงจะเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันต่อในรายปลีกย่อย ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทางภาคเอกชนเองก็ได้หารือ แล้วก็เตรียมข้อมูลที่จะสนับสนุน ทีมต่อรองเจรจาทั้งจากรัฐบาล เพื่อที่จะไปพูดคุยในรายละเอียดปลีกย่อยครับ ภาคใต้ที่ส่งไปอเมริกาที่มีอยู่นะครับ ก็เป็นเรื่องของอาหารทะเล แปรรูปทั้งแช่แข็งแล้วก็อาหารสำเร็จรูปที่ส่งไปนะครับ ก็ น่าที่จะรู้นิ่งแล้วก็การส่งออกน่าที่จะขยับได้ ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยด้วยความที่ภาษีไม่นิ่งนะครับ ยิ่งเมื่อประกาศ 36% เนี่ยทำให้ผู้ซื้อทั้งหมดเนี่ยต่างรอดูท่าที เพราะว่าเขาเองเขาก็ไม่รู้ว่าต้นทุนขายเขาควรจะบวกเท่าไหร่ ทางเราเองก็ไม่รู้ว่าจะไปช่วยเหลือหรือจะไปสนับสนุนได้อย่างไรบ้าง ณ วันนี้ถ้ารู้ที่ 19% เนี่ยทุกคนก็ต้องมาวางแผนตั้งราคาขายกัน ก็คงจะทำให้การค้าขายจากนี้ไปเนี่ยเข้าสู่ภาวะที่เป็นไปตามปกติตาม ความต้องการของตลาด แต่แน่นอนครับ ส่วนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจริงๆก็คือผู้บริโภคในอเมริกาเองก็ได้รับผลกระทบที่จะต้องซื้อของที่ถูกลงโทษครับที่แพงขึ้น แล้วเราเองเนี่ยก็จะต้องมาหาทางที่จะ ปรับปรุงให้ต้นทุนเราถูกลง โดยอาจจะมองในเรื่องของ พลังงาน เรื่องของต้นทุนวัตถุดิบ รวมถึง การเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ หุ่นยนต์ช่วยในการผลิตเพื่อที่จะลดต้นทุนค่าแรงด้วยครับ
อืมค่ะ
ในส่วนนี้เนี่ยจริงๆแล้วตลาดเองไม่ได้หดหายไปนะครับถ้าเราไปดูตัวเลขส่งออกในช่วงต้นปี quarter ที่1และ2ต่อเนื่องกันเนี่ยตัวเลขส่งออกเราจะเพิ่มขึ้นมากเป็นเพราะว่า ตอนนั้นยังไม่มีการปรับภาษีเพิ่ม งั้นผู้นำเข้าและผู้ส่งออกนี้ก็เร่ง สินค้าไป และหลังจากนั้นประมาณเดือนเศษๆเนี่ยที่ว่าทุกคนชะลอหลังจากที่รู้ว่า 36% ก็รอดูท่าทีแต่อย่างไรก็ตามภาพรวมตั้งแต่ต้นปีจนถึงขณะนี้เนี่ยจากที่รับทราบจากธนาคารแห่งประเทศไทยและก็ตัวเลขการวิเคราะห์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยก็พบว่าตัวเลขส่งออก ของครึ่งของปีนี้เนี่ยยังสูงกว่าปีที่แล้วนะจากนี้ไปคงต้องดูตอนช่วงนี้จนถึงสิ้นปีครับซึ่งเป็นช่วงที่ผู้บริโภค หรือผู้ค้าต้องการเอาสินค้าไปขายในช่วงคริสต์มาสหรือปีใหม่ครับ
ค่ะหมายถึงว่าของภาคใต้
ครับเช่นกันภาคใต้เราก็ ในตอนนี้เนี่ยก็ภาพการส่งออกก็คงจะเข้าสู่ภาวะที่แข่งขันกันปกติครับครับก็ผมคิดว่าเรื่องของการคิดต้นทุนหรือหาแหล่งวัตถุดิบที่ราคาถูกลงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของภาคการเกษตรนะครับอย่างถ้าในเรื่องของปศุสัตว์เนี่ยต้นทุนการเลี้ยงหมูของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับอาหารสัตว์เป็นหลักที่ผ่านมาเนี่ยวัตถุดิบในการใช้ผลิตของเราเนี่ย ราคาสูงถ้าเราได้รับราคาที่ถูกลงจากอเมริกาซึ่งก็อยู่ในเงื่อนไขข้อนี้ด้วยเนี่ยก็อาจจะทำให้ต้นทุนในการผลิตเนี่ยถูกลง นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการนำเข้าชิ้นส่วนของ สุกรตรงนี้ยังมีรายละเอียดที่ต้องไปหารือกันอีก เยอะพอสมควรนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ารอคณะทำงานที่จะสรุปจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแต่ของเราเองเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องหาทางลดต้นทุนการผลิต
ค่ะ
นะแล้วก็เพื่อเพิ่มแล้วก็รวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพของการผลิตด้วยครับ
ค่ะ
ในด้านผู้ประกอบการเองผมคิดว่าเรื่องของการควบคุมต้นทุนการผลิตแล้วก็การหา วิธีการลดต้นทุนการผลิต เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนก็คือการหาตลาดทดแทน แม้อเมริกาจะคิดภาษีเรา 19% แต่ถ้าเราสามารถหาตลาดที่มีศักยภาพแล้วก็มีมูลค่าการค้าขายที่เพิ่มมากขึ้นได้เนี่ยเราอาจจะให้ ได้รับผลกระทบจากประเด็นนี้เนี่ยน้อยลง ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลเนี่ยควรจะเร่ง ในการหาตลาด ที่จะทดแทนนะครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ยก็มีหลายภูมิภาคของโลกที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างน่าจับตามอง เช่นแอฟริกา ทวีปแอฟริกาหรือว่าอินเดีย นะครับรวมถึงในอเมริกาใต้หรือ EU เอง งั้นการเจรจาทวิภาคีในแต่ละส่วนเนี่ยก็คงต้องเร่งรวมถึงการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเนี่ยออกไปหาตลาดใหม่ๆรวมถึงการนำเข้าวัตถุดิบที่มีความหลากหลายมาแปรรูปครับ ทุกวันนี้เนี่ยประเทศไทยเรามีความขึ้นชื่อในเรื่องของเป็นแหล่งแปรรูปอาหารที่สำคัญ งั้นเราควรจะใช้โอกาสนี้เนี่ยในการขยายตลาดแล้วก็ขยายแหล่งวัตถุดิบให้ครอบคลุมทั้งหมดครับ ก็เป็นสถานการณ์ที่ภาคเอกชนเราค่อนข้างที่จะเป็นห่วง แล้วก็เฝ้าจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน รวมถึงเป็นการยากลำบากที่เรามีแนวชายแดนติดต่อกัน สิ่งที่ดีที่สุดคือการไม่มีการทะเลาะกัน แต่เมื่อมีแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราคงจะต้องให้ความสำคัญกับในเรื่องของ พื้นที่หรือความเป็น ศักดิ์ศรีของประเทศสำคัญ ส่วนเรื่องผลจากนั้นเนี่ยก็คงต้องอยู่ที่การขอให้ประชาคมโลกเนี่ยช่วยตัดสิน เพราะว่าที่ผ่านมาประเทศไทยเราไม่เคยเป็นคนที่ริเริ่มในการไปหาเรื่องเพื่อนบ้าน แต่ถ้าเราต้องปกป้องตัวเองผมคิดว่าเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมที่เราควรที่จะทำได้ แล้วก็สามารถที่หาเสียงสนับสนุนจากประเทศที่เป็นมิตรกับเราครับ